หนึ่งจุดสำคัญที่ทำให้เซลล์หลายๆคนพลาดแล้วปิดการขายบ้านหรือคอนโดไม่ได้ สวัสดีค่ะ แรกจาก Estate Aladdin University ค่ะ วันนี้นะจะมาแชร์ point สำคัญที่คนที่เป็นเซลล์หรือเป็นนักขายหลายๆคนเนี่ยไม่อยากพลาด เพราะถ้าพลาดจุดนี้ร้ายแรงถึงขนาดปิดการขายไม่ได้กันเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่เซลล์หรือนักขายมือทองนักขายมืออาชีพที่เขาจะทำกันหรือว่ามองหาเป็นอย่างแรกในการที่ดีลกับลูกค้าและอยากปิดการขายกับลูกค้าให้ได้ก็คือ ใครคือคนตัดสินใจ หรือใครจะเป็นคนที่จ่ายเงินในการซื้อทรัพย์นี้คอนโดนี้หรือบ้านหลังนี้ นี่คืออย่างแรกที่เซลล์หรือนักขายมือทองจะต้องจับสัญญาณให้ได้ เวลาพาลูกค้าไปดูคอนโดไปดูบ้านหรือไปดูที่ดินหรือไปดูทรัพย์สินไหนๆค่ะ เพราะอะไร เพราะว่าไม่ว่า สี่ห้า คน หกเจ็ด คนไปดูแล้วทุกคนบอกชอบหมด แต่คนที่เป็นคนจ่ายตังค์อ่ะบอกว่าไม่ชอบ ติดนั่นติดนี่ติดนู่นตรงนี้ยังไม่ชอบตรงนี้ยังไม่ดีราคายังไม่ได้ คนที่เป็นคนจ่ายตังค์หรือเป็นคนตัดสินใจซื้อ คือคนที่มีเสียงใหญ่ที่สุด เพราะฉะนั้นในทุกๆ ครั้งเวลาที่เราพาลูกค้าไปดูบ้านนะคะ หรือดูคอนโดหรือดูทรัพย์สินเนี่ยพยายามมองหาหรือคุยจนให้รู้ให้ได้ว่าใครคือคนตัดสินใจหลัก ใครมีเสียงข้างมากที่สุด ใครใหญ่ที่สุดในการจะซื้อทรัพย์สินครั้งนี้ แล้วคุยกับคนคนนั้นค่ะ คุยให้เยอะที่สุด คุยจนเห็นความต้องการของเขา แล้วเราจะปิดการขายบ้านหลังนั้นอะได้ง่ายขึ้น ลองดูนะคะ ลองดูในครั้งหน้าเวลาที่เราดีลกับลูกค้าไม่ว่าจะขายอะไร หรือต้องการปิดการขายอะไรเนี่ย ใครคือคนจ่ายตังค์คุยกับคนนั้น ถ้าชอบคลิปวิดีโอหรือข้อมูลที่แรงให้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์หรือติดตามช่องไว้นะคะ หรือถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะ ถ้ามีข้อมูลเนี่ยก็จะมาทำคลิปให้ฟังกัน แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีข้อมูลเดี๋ยวจะไปหาข้อมูลมาให้ค่ะ